ค่ะก็ขอสวัสดีท่านผู้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะน้องแหน่งนะคะก็ได้มาสัมภาษณ์รุ่นพี่คนหนึ่งนะคะที่จบไปแล้วนะคะ ก็อยากให้พี่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับพี่ชื่อเอ็มนะครับนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลครับ
ค่ะตอนนี้นะคะพี่เอ็มศึกษาอยู่ที่ไหนคะ
ครับตอนนี้จบแล้วครับจากมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับคณะวิทยาการจัดการสาขาวิชาการตลาดครับ
ค่ะแล้วพี่เอ็มอะค่ะตอนนี้ทำงานอยู่ที่ไหนคะ
ครับตอนนี้ทำงานนะครับที่นครปฐมเคเบิลทีวีครับเป็นผู้ประกาศข่าวนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งเป็นผู้จัดการฝ่ายโครงการนะครับของสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยครับ
ค่ะพี่เอ็มได้เข้ามาเรียนที่ศูนย์แห่งนี้กี่ปีคะ
โอ้หลายปีเหมือนกันครับตั้งแต่ป สี่จนถึงมต้นครับ
แล้วตอนที่พี่เอ็มเข้ามาเรียนเนี่ยค่ะพี่เอ็มมีหน้าที่อะไรบ้างที่ศูนย์
ครับตอนที่เรียนนะครับก็ ไม่มีหน้าที่อะไรเป็นพิเศษนะครับแต่เวลามีการแข่งขันอะไรเงี้ยก็จะไปประกวดส่วนใหญ่ก็จะเป็นการร้องเพลงนะครับเพลงไทยลูกทุ่งประกอบธรรมะอะไรเงี้ยครับ
แล้วปัจจุบันนี้นะคะพี่
ปัจจุบันนี้ก็ได้มาช่วยทางศูนย์นะครับเป็นครูสอนภาคบ่ายนะครับผมวิชาการแสดงนะครับการเต้นการร้องเพลงครับ
พี่เอ็มมีเทคนิคอะไรบ้างในการสอนน้องคะ
ก็เทคนิคก็ทั้งในเรื่องของเอาวิชาการเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็กิจกรรมสนุกๆไม่ให้นักเรียนเบื่อด้วยนะครับแล้วก็สอดแทรกในเรื่องของธรรมะเข้าไปด้วยครับ
เวลาพี่เอ็มสอนน้องนะพี่เอ็มมีข้อคิดอะไรบ้างคะเพราะว่าเราจะต้องเจอน้องดื้อน้องซนน้องไม่ค่อยฟังนะคะพี่เอ็มใช้ข้อคิดอะไรที่
อ๋อครับก็ส่วนใหญ่ก็เหมือนผู้ใหญ่เนาะที่สอนเด็กอะไรเงี้ยนะครับก็คือก็มีดุๆนิดหนึ่งนะครับแล้วก็บอกถึงว่าทำอย่างงี้มันไม่ดียังไงทำยังไงถึงมันจะดีอะไรเงี้ยปลูกฝังให้เขาเข้าใจเราอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราเราก็ต้องวางให้เราเป็นผู้ใหญ่ด้วยให้เด็กน่านับถือด้วย
ค่ะก็อยากให้พี่เอ็มนะคะฝากข้อคิดเกี่ยวกับธรรมะให้ท่านผู้ฟังได้ฟัง
ครับผมสำหรับข้อคิดธรรมะนะครับก็ที่ประจำจำประจำใจของพี่เลยนะครับที่ใช้คำนี้ตลอดเลยก็คือทำความดีนะครับสู้ต่อไปไม่ท้อแท้ต้องมีสักวันที่สำเร็จนะครับเนี่ยก็คือสิ่งที่ดีสุดคือการทำความดีไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีก็ควรทำนะครับอะไรสิ่งที่ไม่ดีก็ไม่ควรทำ
ค่ะนี่นะคะก็เป็นตัวอย่างของรุ่นพี่นะคะที่ได้จบไปแล้วนะคะแล้วก็ได้นำธรรมะนะคะได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เอ็มมาก
ครับขอบคุณครับ